คุณแม่บอกให้เราเอาขนมไปใส่ตู้ปันสุกเอาไปใส่ดีกว่า มีทั้งนม ขนม อืมน่ากินมากๆเลย นี่คือตู้ปันสุกใครอยากมาหยิบอะไรมาหยิบได้เลย ถึงของจะน้อยแต่แล้วก็แบ่งปันตู้ปันสุกค่ะมาหยิบกันเลยนะคะมาหยิบเลยตู้ปันสุกค่ะ อุ้ยนั่นตู้ปันสุกนี่นาเอาของไปไว้ในตู้ปันสุกดีกว่า ถ้างั้นเอาอันนี้ ดีกว่าแล้วก็นม เฮ้ยหนูมีนมด้วยไปเอาดีกว่า
โอ้ตู้ปันสุกมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีขนม อ่ะเอากาแฟแล้วกันเหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง
โอ้ แถวนี้ตู้ปันสุกเยอะจริงๆ เดินมาซอยเดียวเจอตู้ปันสุกตั้งสี่ห้าตู้เนี่ย หวานหมูและงานนี้ ไม่มีใครอยู่ โอ้ ขนมอันนี้เอาไปขายชิ้นละสองบาทได้เลยนะ น้ำปลาขายขวดละยี่สิบ โดโซะขายยี่สิบ วัวแดงสิบบาทโอ้โหน้ำมันพืช โอ้ย เอาไปให้หมดเลย เห็นว่าแถวนี้มีตู้ปันสุกอีกนะ หน้าซอยตรงนั้นต้องมีอีกแน่ๆเลย อ๋อเอาถุงมาน้อยไปนะเนี่ยน่าจะเอาเยอะกว่านี้
เฮ้ย ของตู้ปันสุกเนี่ยหมดเร็วจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมแล้วกัน หมดเร็ว
น้ำมันพืชจ้าขนมจ้าถูกๆนะจ๊ะ ชิ้นละห้าบาทห้าบาทเท่านั้นจ้าน้ำปลาก็มีนะจ๊ะ เร็วจ้านมก็มีจ้าถูกๆเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยไปซื้อขนมร้านนั้นมาใส่ตู้ปันสุกดีกว่า
เอาอะไรจ้ะหนู
ขอซื้อขนมหน่อยค่ะป้า
เอาขนมอะไรมีโดโซะสองรสเลยจ้าแล้วก็มีขนมอันนี้นะป้าก็ไม่รู้ชื่อมันแต่อร่อยมากเลยนะเอาอะไรจ้า
เฮ้ยทำไมคุ้นมากเลยอะเหมือนของที่เราเอาไปวางไว้เมื่อเช้าเลยเราจำได้ นี่มันของที่ตู้ปันสุกนี่ ป้าไปเอามาขายเหรอคะ
ว้ายอย่ามาใส่ร้ายนะจะบ้าเหรอน้ำปลาน้ำมันพืชเนี่ยที่ไหนๆมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละแล้วขนมโดโซเนี่ยมีเฉพาะที่ตู้ปันสุกหรือไงที่อื่นเขาก็มีวัวแดงอีกกาแฟอีกทำไมมันมีเฉพาะตู้ปันสุกเลยฉันไม่เคยไปเอาของใครฉันไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นถึงฉันจะจนฉันก็ไม่เบียดเบียนใคร
แต่หนูจำได้ ทั้งหมดเนี่ยที่หนูเอามาเลยหนูจำได้แม่นมาก
โว้ยฉันสาบานเลยนะว่าฉันไม่ได้เอามาถ้าฉันเอามาขอให้ฉันโชคร้ายทั้งวันเลยเอาสิเอาสิแต่ถ้าฉันเนี่ยไม่ได้เอาไปขอให้เธอโชคร้ายแทนนะจะบอกให้ เฮ้ยต้องย้ายทำเลที่ขายใหม่แล้วเนี่ย ฝนก็จะตก ดีนะที่วันนี้ขายได้ตั้งหลายร้อยแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ้ย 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 ตกได้ยังไงเนี่ยโอ้โห นั่งร้านพัง โอ้ยทำไมโชคร้ายแบบนี้เนี่ยอะไรวะอยู่ๆก็พังก็หักทุกวันเรามาขายก็ไม่เห็นมันหักเลยนี่ไงโอ้ยเจ็บ ลุกขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย ไม่น่าไปสาบานกับนางเด็กนั่นเลยเนี่ยอ๋อ โอ้ยอู้ อะไรก็ไม่รู้
นั่นไง ตกที่ร้านแล้ว โชคร้ายจริงๆด้วย นั่นแหละขโมย
ฝนก็ทำท่าจะตกเนี่ย ว้า โอ้ย โอ้ยขาแพงเจ็บมากเลยปวดไปหมดเลย โอ้ยโหขาบวมลุกไม่ได้เลย ช่วยด้วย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 จ้าโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
นะคะน้าเป็นอะไรคะ
รถล้มช่วยหน่อยโอ้ยอุ้ยเธอนี่นะ
นี่คุณน้านี่นะโชคร้ายอีกแล้วเหรอ มาหนูช่วยเก็บ
โอ้ โอ้เก็บเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บให้หมดเลยนะเสียดาย
หนูบอกแล้
โอ้ยเจ็บแล้ว
ว บอกแล้วว่าจะต้องโชคร้ายไปตลอดทั้งวันพ่อน้าเป็นคนขี้ขโมย
โอ๊ยอย่าบ่นนักเลยนะมีหลักฐานอะไรมาว่าฉันขโมยเนี่ยอ๋อฉันไม่ยอมรับหรอกโอ๊ย โอ๊ยแต่วันนี้มันโชคร้ายทั้งวันจริงๆนะรู้ว่า โอ้โอ้โอ้ยอมรับก็ได้ฉันเป็นคนขโมยเองแหละทำยังไงได้ล่ะฉันจนนี่นะฉันไม่มีเงินน่ะก็ แบ่งมาแล้วนี่ตู้ปันสุกก็บอกว่าปันสุกให้ฉันเอาไปขายบ้างจะเป็นอะไรไปล่ะอ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ เอาไปคืนก็ได้ เผื่อว่าฉันน่ะจะหายโชคร้าย อ่ะแต่ว่าฉันขอสองห่อนี้นะเอาไปให้ลูกสาวกับลูกชายฉันกินฉันไม่ขายแล้วก็ได้ ต่อไปฉันไม่ทำอีกแล้วก็ได้อ่ะทำแล้วโชคร้ายแบบนี้ไม่คุ้มกันเลย โอ๊ยแต่ว่าก่อนอื่นนะหนู ปั่นจักรยานไปส่งน้าที่บ้านหน่อยได้ไหมอ่ะขามันแพงมันปั่นไม่ไหวอ่ะ
ได้ค่ะได้
เอาเอาเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยเออเออ เออก็มีน้ำใจดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาเอาโอ้โห
สุดท้ายนะก็ยอมรับแล้ว
โอ้ โอ้ยอ่ะเก็บมาใส่ในถุงนี่แหละ เออ ไหนๆก็ใส่ถุงแล้วก็ให้น้าเอาไปขายเถอะนะวันสุดท้ายวันหลังไม่ไปขโมยแล้วเอาเอาจักรยานเนาะ
ก็ได้ค่ะนะงั้นหนูให้แค่วันเดียวนะคะ
ขอบใจขอบใจโอ้ เอาแล้ว มันมันปั่นแล้วฉันจะนั่งตรงไหนวะเนี่ย โอ้น้องนาต้องนั่งตรงไหนอะหนู
เอาอย่างนี้ละกันหนูจะปั่นไปส่งให้แล้วนะค่อยเดินตามหลัง
เออได้ได้อ่ะเดี๋ยวนะ เออเออได้นั่นน่ะบ้านหลังสีดำๆนั่นน่ะนะหลังคาสังกะสีนั่นน่ะไปปั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไปนะ โอ้โอ้ขี่รถนะดีๆนะมีคันเดียวนะทั้งบ้านเนี่ย
ค่ะนะ
โอ้ยเจ็บขาเจ็บมากเลยเอ๋อเดี๋ยวนะ นางหนูนั่นมันปั่นจักรยานฉันไปโน่นแล้วแล้วฉันจะไปยังไงอะของหนักมากเลย โอ้ยของที่ขโมยมาหนักมากเลย จะแบกยังไงขาก็หักเนี่ยโอ้ยโอ้โห บ้านอะอีกเป็นกิโลเลย โอ้ยเห็นทีว่าตู้ปันสุกเนี่ยคงเอาไปปันใครที่บ้านไม่ได้แล้วล่ะมันหนักมากเลยอ๋อใครใจมาหยิบก็มาหยิบไปก็แล้วกันนะโอ้ยหนักมากเอ้า โอ้ โหนี่เราขโมยของมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเอ้า ใครจะมาเอาก็เอาไปนะมันหนักฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ย จักรยานดูสินั่นน่ะมันปั่นไปไกลมากเลย โอ้ย